หาปลา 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 สวัสดีจ้าพี่น้อง มาหาปลานำกันเด้อมื้อนี้ ปลาน้ำแห้งพี่น้องเอ้ย หนองอยู่ใกล้เถียงนาพอดีเลย เป็นเหมือง เป็นเหมือง เป็นสระ น้ำแห้งพอดี พอดีล้างบ่อพอดีพี่น้องเอ้ย พู้น พุ้นนะ พุ้นนะ ติ่งละ บุ๊บ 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 ปลาหลาย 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 ส่องเบิ่งปลาก่อน ได้หลายแล้วบ่ ให้พ่อบ้านเพิ่นหาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ปลาก่อน ได้หลายแล้วบ่ โอ้ ได้หลายอยู่ เป็นปลาดุกท้องหลาย ว้า โอ้ย หมาก็อยากกินเนาะ ปลานี่ ท่อนไม้อันนี้เอาลงไปวางไว้เป็นกับดักปลา โอ้ พุ้นนะ พุ้นนะ เอ้า ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ <laughs> ได้แล้ว ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อล็อก โอ้ โอ้ พุ้นนะ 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 แป้ว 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 เอาแม่แป้ว เบิ่ม เบิ่ง เอามา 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 ปลาบอนอยู่วิบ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  ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง พุ้นนะ พุ้นนะ หลายแท้ เบิ่ง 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 อีเบิ่มนี่ อีเบิ่มนี่ นี่ ออกไกลๆ เลย ออกไกลๆ เลย หลายอยู่เด้อ พู้นน่ะ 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 ปลาหลาย หาเทื่อเดียวมีเบิดเด้อ นี่หาหลายเทื่อ โอ้ย หม่องนี้หลายแท้ ห่านก็จะลงมาหานำ โอ้ ปลาหลายขนาด ปลาหลายขนาด นี่ ตัวนี้กระบุย กระบุย กระบุย เข้าเต็มท่อไปแล้วบ่นี่
จักเขาเฮาอยู่บ่
เข้าเต็มโกนแล้วนี่ ยันบ่เข้าอยู่ดอกเนาะ ติงงุ้งงิกงุ้งงิกงุ้งงิกอยู่ หาปลาหนองใกล้นา ใกล้เถียงนาพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาค่อใหญ่ โอ้ เอาขึ้นไปหลายโตเลยเด้อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่นี่หลายอยู่ หลายก็บ่หลายส่ำแต่ก่อนดอก แต่ก่อนยังหลายกว่านี้ ซุมื้อนี้ก็มันก็เยอะอึดแล้วพี่น้องเอ้ย ยืดด้วย แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา นอนไร่นอนนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่เด้นี่ อ๋อ สุดยอด สุดยอด หาตอนเช้าพี่น้องเอ้ย สายมาพัดแดดฮ้อน พู้นน่ะ เด็กๆ ก็ได้ ตัวใหญ่อีกละ โอ้ ปลาค่อก็ไคอยู่ เป็นปลาดุก โอ้ย อ๋อ ได้คอยงม
โอ้ย เมื่อยนะ
เก็บแล้ว มื้ออื่นจั่งหาใหม่ หาบ่เบิดเทื่อเดียว ปลามันหลาย อื่นจั่งหาใหม่อีก เข้าอยู่บ่ เออ เข้าอยู่ บ่หลาย พอดำโต เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน แล้วจั่งหาใหม่ จุไฟไว้อยู่ด้วยนี่กะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไป เมื่อยอะ
ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างปลาก่อนพี่น้อง ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ เกือบเต็มกระยังพี่น้องเอ้ย